ครับตอนนี้เราก็มาถึงสระว่ายน้ำแล้วนะครับ ในฮีตต่อไปนี้ฉลามตั้งกำลังจะขึ้นทำการแข่งขันนะครับ ท่านี้เป็นท่า เดี่ยวผสม200เมตรชายรุ่นอายุ10ปีนะครับ เป็นการลงแข่งขันในท่านี้ครั้งแรกของ น้องตั้งใจครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะทำได้ดีมากน้อยขนาดไหนและเวลาของเขาในครั้งแรกจะเป็นอย่างไร
คู่ที่1 พานบสวัสดิ์กตกจาก TFT คู่ที่2ธนกรประทุมมาจากสมุทรปราการ คู่ที่3ธีรวัฒน์ธนกรกุลจากมหาชลบุรีคู่ที่4ภูวิทย์สมพุทธจาก กาลชาติจากจังหวัดระยองคู่ที่5สิงห์ชัยศรีจากชลบุรีคู่ที่6ชีวัฒน์เรืองไกรรัตนจากมณีจากเทศบาลตำบลหนองแค
นี่ครับ น้องตั้งใจครับ
และคู่ที่7 ธนพัฒน์พิมพ์ผลจากเทศบาลเทพครับ
ตอนนี้กำลัง แนะนำตัว เพื่อที่จะ ออกสตาร์ททำการแข่งขันแล้วครับ อีกไม่นานครับอดใจรออีกนิดนึงนะครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกในเดี่ยวผสม200เมตร ของ ศิริธัญนะครับ กำลังจะขึ้นแท่นปล่อยตัวเพื่อออกสตาร์ทแล้วครับ ศิริธัญหรือน้องตั้งใจจะออกสตาร์ทใน เลนที่5ครับนี่ครับ จะออกสตาร์ทแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูเวลาว่าเขาจะทำได้ดีใน ครั้งแรกครับ ออกตัวไปแล้วครับ ท่านี้ต้องเป็นแบ่งแรงให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นก็อาจจะหมดได้ มาดูครับ รายการแรกของวันนี้จะคว้าเหรียญแรกมาคล้องคอได้หรือเปล่า ด้วยสายตาแล้วคู่ขี้กับ อันดับ1อันดับ2ครับ ถ้ามีแรงว่าอยู่ในขณะนี้ ถ้าไม่หมดซะก่อนมีเหรียญคล้องคอแน่นอน
ประกาศนะครับการแข่งขันในช่วงเช้านะครับเราจะทำการแข่งขันถึงรายการที่
มาดูครับ
105 นะครับกบ 100 เมตรชายนะครับ
50 เมตรแรก
จะทำการแข่งขันในช่วงเช้านะครับถึงรายการที่
กลับตัวเป็นที่ 2ครับ
105 นะครับกบ 100 เมตรชาย
กลับตัวแล้วกันเชียง
และทำการพักการแข่งขันเวลา 45 นาทีนะครับ
ถ้าแขนไม่หยุด ก็ อาจจะตีตื้นขึ้นมาได้ครับ ท่านี้เป็นท่าไม่ค่อยถนัดของตั้งใจนะครับ ร่วงลงไปอยู่อันดับที่3แล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นในท่ากบกันว่าเขาจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่า ตอนนี้ตั้งใจอยู่ในอันดับที่3ครับ เดี๋ยวมาดูในท่ากบครับว่าเขาจะ ยังไง ไล่ขึ้นได้ไหม เป็นท่าถนัดอีกท่าหนึ่งของตั้งใจ ลองจากท่าผีเสื้อ ไล่ขึ้นมาแล้วครับ ไล่ขึ้นมาแล้ว กำลังบี้อาจจะขึ้นที่1ได้ทีเดียวนะครับถ้าแรงไม่หมดอยู่ในระยะนี้ สูสีกันมากครับ1 2 3ตอนนี้ 1 2 3บี้แล้วครับ รู้สึกจะ ดูครับว่าจะขึ้นที่1หรือเปล่าใครจะกลับตัวก่อนในท่านี้เพื่อเข้าสู่50เมตรสุดท้าย ตั้งใจจะรู้สึกจะขึ้นนำเป็นที่1แล้วนะครับจากสายตาในตอนนี้ มาดูว่าใครจะกลับตัวก่อนใน3เลนนี้ครับ3 4 5ตั้งใจกลับตัวก่อนครับ เอาละครับ50เมตรสุดท้ายในท่าฟรีสไตล์ มาดูกัน รู้สึกจะตกไปเรียนที่2แล้วตอนนี้ที่2กับที่ 3หมดหรือเปล่า
ต่อไป เดี่ยวผสม200เมตรชายรุ่นที่ 18
ที่1 นำแล้วครับ
1 กวิ
มาดูที่2กับที่ 3จะขึ้นได้หรือเปล่า
ประทุมจากฉลามชลบูรพา การนันท์เจริญจากอัสสัมชัญธนบุรี
บี้แล้วครับ บี้แล้วจะเอาที่2มาคล้องคอได้หรือเปล่า
จากฉลามชล
มาดูกันครับ
คู่ที่ 4
ได้ไหม ได้ไหม
นกศิวราชนิจากฟิวชั่น
ขึ้นนำแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
จากฟิว
น่าจะขึ้นนำแล้วครับใครจะแตกก่อนกันใครจะหมดอย่าหมดนะครับถ้าไม่หมดที่2แน่นอน ที่2แน่นอนครับที่2แน่นอน
รุ่นที่8
เรียบร้อยครับที่2
จากนครราชสีมา
มาดูเวลากัน